สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอหัวข้อ 13.4 การลบจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักมีการกระจาย จากโจทย์คำถามนี้นะคะนักเรียน เมื่อวานนับดินสอได้ 40 แท่ง วันนี้ขายดินสอได้ 18 แท่ง เหลือดินสอกี่แท่ง จากโจทย์นี้นะคะเป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะนักเรียน เพราะว่ามีคำว่าเหลืออยู่ท้ายโจทย์นะคะ แนวคิดก็คือมีอยู่ 40 ขายไป 18 เหลือเท่าไหร่ วิธีทำก็คือเริ่มจากการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ คือ 40 ลบ 18 เท่ากับช่องว่างนะคะจำนวน 40 นะคะ เรานำมากระจายออกได้ดังนี้นะคะ 1 10 2 10 30 และ 40 กระจายออกได้ดังนี้นะคะ 40 ลบ 18 ก็คือมี 40 เอาออก 18 นั่นเองนะคะ เมื่อเราออก 18 แล้วจำนวนที่เหลือคือคำตอบนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเหลือ 22 นะคะ ดังนั้น 40 ลบ 18 เท่ากับ 22 เขียนเป็นคำตอบได้ดังนี้นะคะ เหลือดินสอ 22 แท่ง มาดูวิธีคิดการหาคำตอบอีกวิธีนะคะ จากโจทย์ที่แล้วนะคะ 40 ลบ 18 เราใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะ เรามาแยกความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของ 40 ได้ดังนี้นะคะ คือ 30 กับ 10 นะคะ ต่อไปเรามาแยกความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ 18 ได้ 10 กับ 8 นะคะนักเรียน ขั้นที่ 1 ในการหาคำตอบก็คือนำ 10 นะคะ ลบ 8 เท่ากับ 2 นะคะ ต่อมาขั้นที่ 2 นะคะ นำ 30 ลบ 10 เท่ากับ 20 นะคะ จากนั้นขั้นที่ 3 นะคะ นำเอาผลลบของทั้งสองขั้นนั้นมารวมกันนะคะ จะได้ 20 บวก 2 เท่ากับ 22 ดังนั้น 40 ลบ 18 เท่ากับ 22 นะคะ เขียนเป็นคำตอบได้ดังนี้ เหลือดินสอ 22 แท่งนะคะ จะเห็นได้ว่าทั้งสองวิธีมีคำตอบที่ตรงกันแล้วนะคะนักเรียน ต่อมามาดูอีกหนึ่งวิธีนะคะ 40 ลบ 18 นะคะ จากโจทย์เดิมนะคะ แยกความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมของ 40 ออกเป็น 20 กับ 20 นะคะ จำนวน 18 หรือตัวลบไม่ต้องแยกนะคะ มาดูขั้นที่ 1 ก่อนนะคะนักเรียน ขั้นที่ 1 นำ 20 มาลบกับ 18 นะคะ 20 ลบ 18 เท่ากับ 2 ต่อมาขั้นที่ 2 นำ 20 มารวมกับผลลบของขั้นที่ 1 นะคะ 20 บวก 2 เท่ากับ 22 ดังนั้น 40 ลบ 18 เท่ากับ 22 เขียนคำตอบได้ว่า เหลือดินสอ 22 แท่ง ค่ะนักเรียนทั้ง 3 วิธีนะคะ จะเห็นได้ว่าได้คำตอบที่ตรงกันนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดอีกหนึ่งข้อนะคะ 31 ลบ 15 เท่ากับช่องว่างนะคะ วิธีแรกก็คือการนำออกหรือการเอาออกนะคะ จำนวน 31 กระจายออกเป็น 1 10 2 10 และ 30 นะคะ และอีก 1 จำนวนค่ะ ก็คือจำนวน 31 นะคะ เรามาหาผลลบโดยการเอาออกมีอยู่ 31 เอาออก 15 นะคะ ที่เหลือคือคำตอบหรือผลลบนั่นเองค่ะ จะเหลือเท่ากับ 16 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 31 ลบ 15 เท่ากับ 16 นะคะ มาดูวิธีคิดอีกวิธีหนึ่งนะคะ 31 ลบ 15 นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ 31 ก็คือ 21 กับ 10 นะคะ ต่อมาความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของ 15 ก็คือ 10 กับ 5 นะคะ ขั้นที่ 1 นำ 10 มาลบกับ 5 นะคะ 10 ลบ 5 เท่ากับ 5 นะคะ ต่อมาขั้นที่ 2 นำ 21 นะคะ ลบกับ 10 เท่ากับ 11 นะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นที่ 3 นำผลลบของทั้งสองขั้นนั้นนะคะ มารวมกันค่ะ ก็จะได้เป็น 11 บวก 5 เท่ากับ 16 นะคะ ดังนั้น 31 ลบ 15 เท่ากับ 16 จะเห็นได้ว่าการหาผลลบทั้งสองวิธีนะคะ เราจะได้คำตอบที่ตรงกันคือ 16 นั่นเองนะคะนักเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้การลบจำนวน2หลักด้วยจำนวน2หลัก อาจใช้การเอาออกแล้วหาจำนวนที่เหลือ หรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เด็กๆเรียนรู้จบแล้วนะคะ ทำการบ้านหน้า 118 ถึง 119 เติมตัวเลขแสดงจำนวน การบ้านหน้า 120 วงล้อมรอบผลลบ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ